เปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
พ่อปู่ศรีสุโธเปิด
พ่อปู่ศรีสุโธเปิด
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเปิด
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเปิด
ย่าศรีปทุมมาเปิด
ย่าศรีปทุมมาเปิด
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่มเย็นเป็นสุขให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน ณโอกาสบัดนี้ด้วยเทิน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเทอญ
นะเปิดจิต
นะเปิดจิต
โมเปิดใจ
โมเปิดใจ
ยะเปิดตา
ยะเปิดตา
ทาเปิดปาก
ตาเปิดปาก
ยะเปิดโชคเปิดลาภ
ยะเปิดโชคเปิดลาภ
ณชาลีติ
ณชาลีติ
พุทธังประเสริฐ
พุทธังประเสริฐ
เปิดมหาบารมี
เปิดมหาบารมี
เปิดประตูเงิน
เปิดประตูเงิน
เปิดประตูทอง
เปิดประตูทอง
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดชา
เปิดดวง
เปิดดวง
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเทิน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเทอญ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
หานาทีมันจั่งส่งง่าย
อิมินา สกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเช
ก็ยกแล้วก็
อิ
มะ
ออกมา
มินา สักกาเรนะ
อิมินา
ตัดออกก็มา
สกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังอภิวันตังเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมัง นะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆัง นะมามิ
อ่ะตั้งจิตอธิษฐานเด้อ บอกกล่าว อ่ะ ปู่ย่าเทวดารักษาเฮา แล้วก็พระภูมิเจ้าที่องค์ปู่องค์ย่าองค์ปู่องค์ดำ อธิษฐานให้มั่นใจ และสิกล่าว กล่าวตอนนี้ อิติปิโสภควา มือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วก้มนมัสการ ลำลึกนึกถึงสรรเสริญ เจริญพระคุณคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณแม่พระโพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่พระคงคาสิบสองคุณแม่พระเพิงหกคุณแม่พระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิทธัตถ์คุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณมิตรสวาสคุณหลวงแก้วสามประการคุณศีลหาคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี คุณผลสี คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นนวโรกุตตรธรรมเก้าประการด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้ากระทำการเปิดดวงเปิดบุญเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานคุณนงนุชจันทราคุณคุณอัมพาเตียงงาคุณนกสอนท่องบุธิศักดิ์คุณกมลรัตน์ท่องบุธิศักดิ์คุณปัญญาเบาพ้น คุณพจน์ พจรกัต ชัยศรีหา คุณประกายดาวจันงามคุณทัศนีสมพงษ์พันธ์คุณจิรดาจันทรคุณคุณสิริคุณสิรัญญาจันทรคุณคุณเอกชัยผายเมืองหุง คุณผู้ คุณผู้ศรีพดารักธรรมคุณปีดาชัยนาในมือนี้วันนี้ขอจงประสิทธิพระฤาษีนาหลอดพระฤาษีนาลายพระฤาษีตาไฟพระฤาษีบรรลัยโกฏพระฤาษีพิลาภพระฤาษีสมมิตรพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหนึ่งร้อยแปดตน พร้อมทั้งผู้มีอิทธาบารมีเทพพระบิดาเทพพระมารดาเทพพระองค์ปู่เทพพระองค์ตาเทพพระองค์ย่าเทพพระองค์ย่ายบรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลายเทพพยดาผู้รักษาทั้งสิบหกชั้นฟ้าเทพพยดาผู้รักษาทั้งสิบห้าชั้นดินเทพนาคาเทพนาคี พร้อมทั้งพระพุ่มเจ้าที่ณสถานที่แห่งนี้บัดนี้ลูกหลาน ขอจงเป็นบุญญาบารมีในการเปิดดวงเปิดบารมีในมือนี้วันนี้คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระพรหมวิหารทั้งสี่คุณพระโมคคัลลานะคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธคุณพระขวัมปติคุณตรีสิงเหคุณเหล็กคุณยั่นคุณพันพระคาถาคุณหวานคุณยาคุณจตุตปิศมรคุณผาประเกียรติมงคล
พ่อ
คุณมหาสตราอันเรื่องเดชวิเศษสุดคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ได้ประกาศสัจธรรมไปทั่วสามไตรโลกธาตุแสนหมื่นโกฏจักรวาลขอได้โปรดเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานอำนวยอวยพรให้ลูกหลานสำเร็จสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเทินสา
สาธุ
สมันตาจักวาเรสุอัตรคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสา สุนันตุ สักขโมคทัง สักเขกาเมจรูเป คิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตุมิเขเต ม ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันทัพพนาคาร ติทันตาสันติเจยังมุนิวรวจนังสา ทาโวเมสุนันโต ธัมมัสสาวนกโรยัมพทันตัง ธัมมัสสาวนกโรยัมพทันตัง ธัมมัสสาวนกโร อะยัมพทันตังอ่ะกล่าวนะโมความกันสามเทื่อเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ภุมมัสสมิง
ภุมมัสมิง
ทิสาภาเค
ทิสาภาเค
สันติภุมมา
สันติภุม
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิอัมเห
เตวิ
อนุรักขันตุ
อนุรัก
อโรคเยนะ
อาโลคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะ
อติสุขโต
สุขิ
อรหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุท
ปฐวีนาคา
ปฐวีนา
คะมามิหัง
ขะมา
กายกัมมัง
กายกัม
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ลูกหลานเอาระบุชื่อเจ้าของเด้อ
ลูกหลาน นายคำพาแทงงาเด้อ
ขอขมา ต่อองค์พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา
ศรีปทุม
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
หากลูกหลาน
หากลูกหลาน
พลังพลาดไป
พลังพลาดไป
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
วาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ใจก็ดี
ใจก็ดี
ทั้งเจตนา
ทั้งเจตนา
ไม่ได้เจตนา
ไม่ได้เจตนา
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และรับหลัง
และรับหลัง
ทั้งที่รู้
ทั้งที่รู้
และไม่รู้
และไม่รู้
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดีต
ในปัจจุบันชาติ
ในปัจจุบัน
ขอองค์เจ้าปู่ศรีสุโธ
ขอองค์เจ้า
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
พร้อมทั้งเปิดโชค
พร้อมทั้งเปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดดวง
เปิดดวง
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การ
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความ
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่ม
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิ
ณโอกาสนี้ด้วยเถิด
ด กายวาจาจิตตัง
กายวาจา
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปิ
ทุติยาม
กายวาจาจิตตัง
กายว วาจาจิตตัง
อหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมมานาค
ปทุมานาคี
ี วิสุทธิเทว
วิสุทธิเทวี
ีปูเชมิตติยัมปิ
ปูเขมิ ตาติยัมปิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบด
นาคาธิบดี
ี ศรีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวาปทุมมานาค
วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี
ี วิสุทธิเทว
วิสุทธิเทวี
ีปูเชมิ
ปูเขมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
องค์ดำแสนสิริจันทา
องค์ดำแสนสิริจันท
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเขมิ
นะโมเม
นะโมเม
พระภูมิเทวานัง
พระพุทธเทวนัง
ทีปะทูปะ
ทีฆาตุปะ
จะบุผัง
จักขุ
สักการะ
สักการะ
วันทนัง
วันทนัง
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ได้น้อมนำเครื่องสักการะ
ได้น้อมนำ เครื่องสักการะ
มาเปิดโชค
มาเปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดดวงเปิดบุญบารมี
เปิดดวง เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ได้โปรดเมตตาประทานพร
ได้โปรดเมตตาประทาน
ให้ลูกหลานประสบความสำเร็จ
ให้ลูกหลาน ประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
และตั้งใจไว้
และตั้งใจไว้
ให้หายเคราะห์
ให้หายเคราะห์
หายทุกข์
หายทุกข์
หายโศก
หายโศก
หายโรค
หายโรค
หายภัย
หายภัย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งหน้าที่
ทั้งหน้าที่การงาน
การงานการเงินธุรกิจ
การเงิน ธุรกิจ
อาชีพ โชคลาภ
อาชีพ โชคลาภ
วาสนา
วาสนา
ความสุข
ความสุข
ความเจริญตลอดไปด้วยเถิ
ความเจริญ ตลอดไปด้วยเถิดสาธุ
ด อ่ะว่าตามมันนี้ชัยสิทธิ
ไสยสิทธิ
ทะนัง
พระนัง
ลาพัง
ลาภัง
โสถี
โสถี
ภคยัง
ภคยัง
สุขังพลัง
สุขังพลัง
สิริอายุ
สิริอายุ
จะวันโนจะ
จาวันโนจะ
วุฒิจยา
วุฒิจยา
สวา
สวา
สตวัสสา
สตวัสสา
จะอายุจะ
จะอายุจะ
ชีวสิทธิ
ชีวสิทธิ
ภ วันตุเต
ภาวันตุเต
อ่ารับพรชัยสิทธิทนังลาพังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอัตโนโชติโชติปรายโนกายสุโข มโนสุขาธนาสุขังอภิมหาลาพังมหาโภคธนะมามังอเนกนันพวันตุเตเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคขันธปริตังติปิโสภควานะโมพุทธายะ นะโมธัมมายะ นะโมสังขายะนะมะปะทะปะทะนะมะจะภะกะสะกะสะพะจะนะมะอาอุอาอุมะนะธนะมามา หิรัญยมามา สุวรรณมามาธนบัตรเงินตราเอหิจงมา เมื่อมาแล้วจงเจริญรุ่งเรืองวัฒนาโภคะอภิมหาลาภาธนบัตรเงินตราที่ยังไม่ได้มาขอเชิญให้มาเอหิมะมะมามาทุกวันทุกเวลายาตรายามดี วันพุธชัยศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณเทพไทยเทวาทั่วทั้งโลกา เจ้าปู่นาคาธิบดีศรีสุโธ แม่ย่านาคินีศรีปทุมมา ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช พระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดเมตตาประทานพรชัยศรีให้ลูกหลานคุณนงนุชจันทรคุณ คุณอัมพา เตียงงา คุณนกสอนทองวุฒิศักดิ์ คุณกมลรัตน์ทองวุฒิศักดิ์ คุณปัญญา เบาพล คุณพจกัดชัยศรีหา คุณประกายดาวจันงาม คุณทัศนีสมพงษ์พันธ์ คุณจิรดา จันทรคุณ คุณสิรัญญา จันทรคุณ คุณเอกชัย ผายเมืองหุ่ง คุณภูสิพดา รักธรรม คุณปีดาชัยนา ให้มั่งมีร่ำรวยตลอดไป มีโชคมีชัยตลอดปี ให้โชคดีตลอดเดือน ให้ครัวเรือนร่มเย็นตลอดวัน ให้ชีวิตสุขสันต์นิรันดร์กาล ให้มีโชค มีลาภ มีบุญญาวาสนา มีบารมี มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา ให้โชคดี มีความสุข เจริญก้าวหน้าสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการด้วยเถิดสาธุ
อ่า